สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ BenQ รุ่น MX662 นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ BenQ MX662 นะครับความสว่าง 3,500 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio 13,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA นะครับตัวนี้ชั่วโมงหลอดใช้ได้ 5,000 6,000 ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะครับความสว่าง 3,500 ลูเมนทีเดียวนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ช่องต่อทางด้านหลังก็จะมี VGA แล้วก็ วิดีโอนะครับหรือว่าHDMI นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับด้านหลังใช่ครับก็จะมี AV นะครับเหลืองแดงขาวนะครับแล้วก็มี Audio in Audio out แล้วก็มี VGA นะครับมี Monitor out VGA out แล้วก็ HDMI แล้วก็ ช่องต่อ USB นะครับซึ่งผมกำลังต่อ HDMI อยู่นะครับ นี่คือโปรเจคเตอร์นะครับ BenQ นะครับโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ BenQ รุ่น MX662 ความสว่าง 3,500 ลูเมนครับ 3,500 ลูเมนนี้ถือว่าสว่างเยอะทีเดียวนะครับเป็น DLP โปรเจคเตอร์นะครับยี่ห้อ BenQ นะครับสภาพทางด้านหน้าก็สวยงามทีเดียวครับเมื่อพร้อมแล้วก็ ทำการเปิดเครื่องได้เลยนะครับผมจะทดสอบดูไฟล์ที่ผม Copy มาจาก YouTube นะครับนี่ครับผมเปิดไว้แล้วนะครับเครื่องเล่น HiMedia รุ่น Q3 ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า BenQ ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งความสว่าง 3,500 ลูเมนนี่ ถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า BenQ ตัวนี้นะครับมาดูกันนะครับ ผมเปิดมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเปิดเครื่องมาแล้วนะครับฉายเข้ากำแพงนะครับซึ่งตั้งระยะใกล้ๆนะครับพื้นที่ไม่พอนะครับห้องแคบๆนะครับก็ ฉายเข้ากำแพงเลยเดี๋ยวผมจะทำการเปิดดูไฟล์ภาพยนตร์นะครับ สักครู่นะครับ เปิดไฟล์ภาพยนตร์ก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับปึ๊บ มาที่ Media Center นะครับตรงนี้นะครับ ปึ๊บแล้วก็เข้าไปที่วิดีโอนะครับ วิดีโอแล้วก็มาที่นี่นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ กด Enter เข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ เลื่อนลงมานะครับมาดูภาพชีวิต ของสัตว์ป่ากันนะครับมาดูกันนะครับนี่ครับ นี่ครับสุดยอดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ 3,500 ลูเมน ฉายกลางวันนะครับแถมเปิดไฟไว้อีก1หลอดนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหนี่ฉายกลางวันนะครับ ฉายกลางวันแล้วก็เปิดไฟนีออน1หลอดเปิดประตูหน้าต่างไว้เลยนะครับแต่ดูภาพนะครับ นี่คือ BenQ 3,500 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับสวยสว่างทีเดียวนะครับ 3,500 ลูเมนครับนี่ครับมาดูลำแสงนะครับ นี่คือ BenQ โปรเจคเตอร์นะครับความสว่าง 3,500 ลูเมนนะครับผมทดสอบวันนี้นะครับฉายกลางวันนะครับแล้วดูความสว่างความแจ่มนะครับถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ 3,500 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ BenQ โปรเจคเตอร์นะครับ 3,500 ลูเมนนะครับเป็น BenQ โปรเจคเตอร์รุ่น MX662 นะครับ 3,500 ลูเมน Contrast Ratio 13,000:1 ความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับคุณผู้ชมครับจบแล้วเดี๋ยวผม ดูคลิปอื่นๆต่อนะครับเดี๋ยวลอง ทดสอบดูคลิปอื่นๆนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะดูคลิปอื่นๆนะครับ ดูคลิปอื่นๆต่อนะครับ ดูคลิปนี้กันต่อนะครับ นี่ครับมาดูคลิปนกแก้วกันต่อนะครับดูครับ 3,500 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า BenQ ตัวนี้คุณผู้ชมดูนะครับเหมือนดูทีวีเลยครับ 3,500 ลูเมนครับตัวนี้ดูครับ โอ้โห BenQ ตัวนี้ เหลือเกินจริงๆครับเปิดไฟด้วยฉายกลางวันด้วยนะครับสู้แสงได้สบายมากครับ 3,500 ลูเมนครับ ดูความแจ่มความสว่างนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา 6,500 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ